คาเฟ่เวโรโดมมันเป็นสิ่งที่เริ่มขึ้นเมื่อ 13 ปีก่อนนะครับ น้องสาวของภรรยาครับก็ได้รับการเสนอโมเดลที่น่าสนใจจากทางธรรมศาสตร์เนี่ยมีแผนคืออยากเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนของคนรุ่นใหม่ว่าทำให้พื้นที่แบบเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยมันขี่จักรยานได้ ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเลยฮะสิ่งที่เป็นตอนนั้นก็คือเป็นผู้ที่ชอบกินกาแฟ คุณแนนก็ชวนผมว่าบอกพี่เป้แนนอยากเปิดไบค์คาเฟ่ขึ้นมาที่หนึ่งเป็นที่แรกเนี่ย แล้วทำให้นักศึกษาขี่จักรยานได้ พี่เป้มาช่วยแนนหน่อย ใครจะเชื่อว่า 13-14 ปีผ่านไปเนาะ กลายเป็นตอนนี้กลายมาเป็นผู้นำทริปซะเองครับ จากตรงนั้นถึงตรงนี้ผมว่ามันเกิน 200 ทริปแล้วเนาะ ก็ยังยืนยันนะครับว่าทุกทริปที่ออกไปนำตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต้องให้เครดิตพี่ๆที่ขี่กับเวโรโดมมากๆอะไทยอาจจะเป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกันอะว่า พอเราขี่ได้ดีอะแล้วเราเห็นคนที่เขายังไม่เข้มแข็งอะเราก็แชร์นะเอ้ยน้องวิธีปรับเกียร์ทำอย่างนี้ทำไมไม่ลองอย่างนี้เวลาหยุดทำอย่างนั้นเอาขาลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้ยินตลอดเนาะ แล้วเรารู้สึกดียังเลยว่าแบบคือไทยบอกว่าผมไม่ได้เงินเนี่ยยิ่งข้างหลังเนี่ยเขายิ่งไม่ได้อะไรเลยเนาะหมายถึงว่าพี่ๆที่มาจอยอะ เราก็ยิ่งตื่นเต้นเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ให้เงินเขาเหมือนกันเนอะแล้วบางคนมาก็มาซื้อกาแฟมาซื้อ ขนมบางคนซื้อเสื้อเวโรโดมไปใส่ด้วยอย่างเงี้ยเรายิ่งรู้สึกตื่นเต้นไปใหญ่เลยว่าเฮ้ยทำไมการเริ่มต้นที่เราไม่ได้หวังตัวเงิน เป็นอันดับแรกอ่ะมันกลับกลายเป็นมันยิ่งไปเชื่อมต่อกับพี่ๆเป็นจำนวนมากอะครับอยู่ๆแบบเราออกตัวไปสมมติว่ามันมี15คัน20คันอ่ะขี่ไปได้ครึ่งทางหันไปมองอีกที40กว่าคันเนี่ยเขาโทรไปตามเนอะว่าเฮ้ยทริปเวโรโดมมาถึงตรงนี้แล้วว่าเราต้องไปดักเจอมันเราจะไปขี่กับมันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าความยั่งยืนมันควรจะเริ่มด้วยการที่ เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับมันอ่ะคือถ้าเราทำเพราะว่าเราถูกบอกให้ทำ ใช่ไหมมันก็จะพอเราเริ่มรู้สึกต้านมันไปเรื่อยๆณจุดหนึ่งเราก็จะไม่ทำละเพราะเราว่ามันไม่ยั่งยืนตอนแรกผมไม่ได้อินกับจักรยานใช่ไหม สารภาพความจริงนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้อินนะผมไม่ได้รู้สึก passion ว่าต้องไปซื้อรถใหม่ต้องแต่งรถผมกลับเป็นคนที่พยายามจะหาเหตุผลที่จะปฏิเสธมันเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะผมบอกว่าผมอยากทำให้มันปลอดภัยถูกไหมในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอันตรายอยู่เหตุแรกๆที่ผมไม่ขี่เนี่ยผมรู้สึกเยอะมากว่าโหทั้งร้อนทั้งเหนื่อยทั้งอะไรอย่างเงี้ยลำบากให้ทำทำไมอะไรเงี้ยแต่พอเรามาทำเว้ย มันมีทางออกเสมอเอาร้อนเหรอร้อนทำไมพี่ไม่ลองมุดไปในซอยใช้ชายคา หาพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะๆเอาเราก็ร้อนน้อยลงถูกไหมเอาเหนื่อยอะถ้าเหนื่อยคุณต้องขี่วันละกี่โลล่ะสมมติว่าบ้านไปที่ทำงานมัน5โลคุณก็ซ้อมให้ถึง10โลดิถูกไหมแล้วเวลาคุณขี่จริงแค่5โลมันก็ไม่เหนื่อยไงตัวคุณยิ่งใช้เนี่ยคุณยิ่งแข็งแรงขึ้นแล้วในขณะเดียวกันถ้าคุณขี่แบบคุณไม่ได้ขี่ไล่ล่าคุณไม่ได้ขี่เร่งร้อนอ่ะคุณจะเห็นเมืองชัดขึ้นผมว่าความยั่งยืนที่แท้จริงมันควรจะ ทำเพราะเรารู้แล้วว่ามันดีจริงๆไม่ได้ทำเพราะว่าใครสักคนบอกให้เราทำ คือเราอาจจะคิดใหญ่เล่นใหญ่มากเราพยายามจะบอกว่าการขี่จักรยานของเราเนี่ยต้องทำให้กรุงเทพแม่งโคตรดีเลยคือกรุงเทพมันไม่ได้ดีขึ้นแบบ อัมสเตอร์ดัมอะไรอย่างเงี้ยในเวลาอันสั้นน่ะแต่ภาครัฐน่ะทำบางอย่างให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเราลืมไปว่าเราทุกคนที่ถ้ายังอยู่ในเมืองด้วยกันนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะ ผมก็เคยเป็นคนที่ขับรถแล้วก็บีบแตรไล่จักรยานนะแต่ตอนนี้ผมนะเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยถ้าคนขี่จักรยานเยอะขึ้นน่ะรถมันจะติดน้อยลงถ้าผมยังเลือกแต่จะขับแต่รถนะผมก็คือส่วนหนึ่งของปัญหาพอผมเริ่มเปลี่ยนใจตัวเองได้อะออกมาใช้จักรยานบ้างรถยนต์บ้าง BTS บ้างเนี่ย ผมพบว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เมืองดีขึ้นครับผมในวันนี้กับผมเมื่อ15ปีที่แล้วผมรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ขึ้นกับเมืองขึ้นนิดนึงอีกเรื่องนึงคือ ผมว่าผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของรถยนต์ในท้องถนนชัดเจนนะครับจากเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมถูกบีบแตรไล่เนี่ยถูกไขกระจกลงแล้วว่าเนี่ย ตอนนี้รถยนต์หยุดให้ทางนะครับ มีหลายครั้งมากๆที่ผมยืนอยู่ที่ทางม้าลายกำลังจะเอาจักรยานข้ามทางม้าลายเนี่ยหรือว่าระหว่างทริปเองเนี่ย โหรถยนต์มาหยุดตรงหน้าทางม้าลายเลยแล้วเขาก็แบบเหมือนกับมองหน้าเชิญข้าม ซึ่งสิ่งนี้ผมยืนยันว่าเอากลับไปแค่ 5-6 ปีที่แล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะผมเป็นแค่คนเดียวเล็กๆเองอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่ารถยนต์เป็นจำนวนมากอ่ะ เริ่มหยุดและให้ทางคนข้ามถนนเริ่มให้ทางจักรยาน ผมว่าเมืองมันเปลี่ยนอย่างมโหฬารเลยนะซึ่งจริงๆแล้วมันเปลี่ยนด้วยตัวเราต่างหากสำหรับผมผมรู้สึกว่าจักรยานเป็นเครื่องมือที่จะใช้เปลี่ยนใจคนที่มูลค่าถูกที่สุดแล้วครับ เพราะว่าผมเนี่ยลงทุนกับจักรยานแค่คันเดียวเองเนี่ยผมขี่มา14ปีอะ ผมประหยัดเงินมโหฬารนะที่บ้านนี่ก็คือขายรถยนต์ส่วนตัวทิ้งไปคันนึงนะเมื่อก่อนผมกับภรรยามีรถคนละคัน พอผมเริ่มขี่จักรยานเราก็ตัดสินใจกันว่าเราขายรถทิ้งคันนึงแล้วเราจะใช้รถคันเดียว แล้วใครจะเชื่อว่ามัน sustain ขนาดว่า14ปีผ่านไปเรายังใช้รถคันเดียวอยู่แล้วตอนนี้ผมเอาตัวรอดด้วยจักรยานจนเกินคำว่าเอาตัวรอดไปละตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปละ ประเทศที่เขาขี่จักรยานได้ดีกว่าเราเนี่ยอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขา มีสุภาษิตที่พูดเนอะเขาพูดว่า there is no such thing as bad weather only bad clothing ใช่ไหมคือมันแปลเป็นไทยง่ายๆเนี่ยแปลว่ามันไม่มีหรอกอากาศที่ไม่ดีอยู่จริงอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณแต่งตัวถูกกับสภาวะอากาศวันนั้นหรือเปล่านะคือผมก็เคยสงสัยประโยคนี้แล้วมันดันมีอีกประโยคนึงด้วยนะมันพูดว่าเฮ้ย you are เนี่ยคุณอ่ะไม่ได้ made of sugar นะผมก็บอกว่าอะไรวะคุณมึงไม่ได้ made of sugar จริงๆพอมันแปลก็คือมันแปลว่าจริงๆร่างกายมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ทำจากน้ำตาลนะโดนฝนโดนแดดมันไม่ละลาย ถ้าเราใช้ข้ออ้างเรื่อง สภาพภูมิอากาศแล้วเราบอกว่าเราขี่จักรยานไม่ได้เนี่ย จะไม่มีคนในประเทศไหนขี่จักรยานได้เลย ก็สรุปนะครับง่ายๆทำคล้ายๆผมก็ได้ว่าหาแรงจูงใจให้เจอ คุณอยากขี่จักรยานเพราะอะไร ตอบตัวเองให้ได้ก่อน ถ้า เหตุผลและแรงจูงใจของคุณถูกต้องนะเดี๋ยวไอ้วิธีการมันตามมาเอง ความสุขที่แท้จริงของผมนะครับไม่ใช่แค่การนำทริปความสุขที่แท้จริงของผมคือการที่ได้ใช้พาหนะจักรยานนี่แหละซอกแซกไปมาในเมืองแล้วค้นพบดินแดนมหัศจรรย์ ใช่ไหมคือมันมีดินแดนตั้งเยอะที่ซ่อนอยู่ในเมืองเล็กๆเนี้ย รถยนต์เข้าไม่ถึงมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้ ถูกไหมจะวิ่งเข้าไปเทเลอร์ทะล่าชุมชนเขาก็จะตกใจวิ่งเข้ามาทำไม แต่ถ้าคุณเข้าไปด้วยจักรยานอ่ะ คุณจะพบความเป็นมิตรบางอย่างอ้าวน้องหลงเข้ามาเหรอทางนี้ไปไม่ได้นะไปทางนู้นสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีบาง turn เนี่ยขณะที่คุณกำลังท้อแท้มากว่าหลงทางเนี่ย คุณเลี้ยวซ้ายไปควับเดียวคุณเจอสายลมใช่ไหมเจอวิวในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วคุณก็บอกว่าโหกรุงเทพนี่มันสวย สำหรับผมผมมีความสุขกับการสำรวจทางมากแล้วเจอทางลับประหลาดๆเจอร้านลับในชุมชนเจอมุมมอง unseen ในแบบที่รถยนต์เข้าถึงไม่ได้เดินหาก็เหนื่อยเกินเป็นแรงจูงใจว่าทำไมผมถึงขี่จักรยานได้โดยไม่รู้จักเหนื่อย เฮ้ยถ้าเกิดจะอยากจะลองขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้จริงเหรอมันเริ่มยังไงอะไรเงี้ยก็เรียนเชิญ8 โมงวันเสาร์มันจะเป็นทริปสบายๆนะครับเราจะขี่กันน้อยมากอะประมาณ5แต่ไม่ถึง10 โล แล้วก็เริ่ม8 โมงทุกอย่างจะจบก่อน10 โมงก่อนที่ทุกอย่างจะร้อนเกินไป แล้วเราสามารถไปช้าแล้วเราพูดคุยได้สงสัยอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในทริปนี้ก็จะช่วยกัน ในขณะเดียวกันเราก็วันเดียวกันวันเสาร์เนี่ยก็จะมี5 โมงเย็นอีกอันนี้ก็จะ มี challenge มากขึ้นนิดนึงว่าเมื่อเราผ่านจุดเริ่มต้นมาแล้วเราอยากเจออะไรมากกว่านั้นอยากมีเพื่อนเพิ่มขึ้นก็จะมี5 โมงวันเสาร์เช่นกันก็ทริปนี้ก็จะจบประมาณ 2 ทุ่มครึ่งอันนี้เราก็จะไปไกลขึ้น ทริปวันเสาร์ก็จะอยู่ประมาณ 15-20 โลอะไรประมาณนี้ครับกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่พอขี่จักรยานได้ครับ แต่ว่าถ้าอยากให้มันถึงขั้นปลอดภัยเนี่ยเราขี่เล่นเฉยๆไม่ได้เราต้องร่วมกันแล้วเราก็ต้องเรียกร้องหรือว่าให้ข้อมูลหรือว่าสนับสนุนหรือว่าผลักดันใช่ไหมคนที่มีหน้าที่ทำเรื่องนี้จริงๆซึ่งก็จะทั้งอะไรนะไม่รู้กี่กระทรวงอ่ะไม่รู้กี่ภาครัฐทั้งหลายเนี่ย พวกเขาต้องรับรู้ด้วยว่าการขี่จักรยานอ่ะเป็นมากกว่าการเขาเรียกว่าอะไรนะมากกว่างานอดิเรกที่เล่นสนุกสนุกอ่ะ ถ้าทุกคนมองเห็นประโยชน์ของมันอย่างแท้จริงอ่ะมันเป็นเครื่องมือเล็กๆที่สามารถเปลี่ยนเมืองได้แล้วก็เพิ่มระดับคุณภาพชีวิตของคนในเมืองได้จริงครับ